กูคือสุคุนะ <laughs> ไม่ใช่อะจริงๆไม่มีอะไรหรอกแค่อยากจะ ว่างก็เลยแนะนำช่องเล่นดีกว่า ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคือ Dark Heart และเราก็ จะมาแนะนำช่องกันนะครับ เคยแนะนำไปเมื่อปีที่แล้วแต่แม่งก็ อะไรก็ไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบ อ่ะไหนๆก็ได้ไมค์ใหม่มาแล้วเราก็ จัดกันเลยดีกว่า ช่องของเรานะครับเป็นช่องเกี่ยวกับสายเกมเมอร์แล้วก็ ทำรีวิว ในบางช่วงบางคราวบางครั้งบางคราว มีเกมมากมายและเกมเก่า ที่อยากจะนำมานำเสนอเรามี บางเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเราก็จะมาใส่กันในรอดอปีสามไม่ใช่อันนี้มันเรื่องราวของรอดอปีสามนะครับ What? แล้วก็ปีหนึ่งปีสองกับปีสามครับ มีบางทีเราไปเที่ยวหรือเราว่างเราทำอะไรกันสักอย่างเราก็จะมาลงในช่วงวันว่างๆนะครับ อะไรสักอย่างที่ว่างทุกอย่างที่ว่างที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเกม เราจะลงในวันว่างๆบางทีก็จะไปเล่น Roblox มีรีวิวของ มีไลฟ์สดย้อนหลังให้ดูตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะไลฟ์วันไหนจะมีอยู่ใน playlist ไลฟ์สดย้อนหลังเสมอครับ และ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์เพราะโดนใบเหลืองอยู่ คลิปนี้ก็ยังไม่ได้ปลดใบเหลืองและก็เกม Minecraft Left four Dead Black Hawk Down มีสองภาคนะ Black Hawk Down มีสองภาค นี่อีกภาคหนึ่ง นี่คือทำไปเรื่อยคือการที่ว่าอยากทำ ทำไปเรื่อย คือคลิปที่ลงมาไม่ได้เป็นคลิปเกมในเรื่องแบบที่อยากจะทำแบบอ่ะเนี่ยอวตารเกมในเรื่องเบเทนเกมในเรื่องที่อยากทำแบ็กเกมในเรื่องที่อยากทำอ่าเลโก้ Star Wars เอ้ยเลโก้แฮร์รี่พอตเตอร์อยากทำอันนี้คืออยากทำก็ทำไปเรื่อยๆส่วนเกมที่ทำไปเรื่อยก็จะเป็นเกมประพวกประเภท อ่าเกมที่ ไม่ได้ทำต่อแต่เพื่อพูดว่าเป็นคลิปที่เล่นเกมแล้วไม่ได้ทำต่อ เลยเอามาใส่ไว้ในทำไปเรื่อย นะเนี่ยเต็มเลยอะไรก็ไม่รู้ทำไปเรื่อยเต็มเลยเนี่ย เนี่ยว่างๆก็เดี๋ยวจะ react คลิปตัวเองแม่งเลยว่าเออทำอะไรบ้างเนี่ยเกม อย่างที่อยากเกมที่อยากเล่นก็จะมีเกมที่อยากเล่นแต่คนดูน้อยก็จะเป็นเอาลงไว้ในทำไปเรื่อย นะ โอวัตเนี่ยทำไปเรื่อยก็ซิล่าทำไปเรื่อย พับ จี Mobile เมื่อก่อนเลยทำไปเรื่อยนี่เคาน์เตอร์ก็เหมือนกันเนี่ยทำไปเรื่อย หนักเลยเนี่ย พี บี เนี่ยทำไปเรื่อย คือไม่ได้ทำแล้วก็เลยย้ายมาในทำไปเรื่อยแล้วนี่ L Y Lib ก็เหมือนกันทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเนี่ยเปิดกล่องเปิดกล่องเกม L Highlight L I I มาลงมาโลนี่ ที่ยังทำไปเรื่อยอยู่เหมือนกันคืออะไร คอปคอปคอออฟวอลเลอะไรก็ไม่รู้ นะ ช่วงนี้จะรวมอยู่ในการทำไปเรื่อยครับ ส่วน Roblox ก็จะมีเล่นแบบต่างๆ ช่วงนี้ก็จะเน้นไปทางแบบผี อ่า ทางนี้จะเป็นแบบผีซะส่วนใหญ่ เนี่ยเนี่ยแบบผีซะส่วนใหญ่ครับ ก็ จะเป็นตามนี้ แล้ว มีอะไรอีกอะ ฟังบ่อยนี่จะเป็นเพลงที่ผมฟัง แต่คุณก็อาจจะฟังบ้าง มีบ้าง ต้องการใช้นี่จะเป็นคลิปพวกแบบเกี่ยวกับอ่าเสียง เสียงนะครับ เสียง sound แล้วก็ เอฟเฟกต์ต่างๆนานาที่คุณหาไม่เจอแต่ผมมี กับอ่าบางบางอันมีเนี่ยมีไมค์มีโปรแกรม มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะครับการใช้เนี่ยอย่างเสียงเนี่ยพี่เป็นล้านเลยเหรอพี่มี โดโบคินฝักโลด้าก็มีมีครับผมจะรวมไว้ในนี้อันไหนที่เป็นมีมที่คุณอยากต้องการอยากจะลองใช้ ผมจะหามาให้มีส่วนนี้ออกกำลังกายแบบโทจินี่ผม ใช้เอง เผื่อคุณอยากสนใจก็อาจจะมาดูได้ ตอนนี้อัปอัปเดตปกใหม่แล้วว่างให้ เอ ไอ ใน ChatGPT ที่ผมตั้งชื่อให้เขาว่าเจฟ เป็นเหมือน Jarvis นะ แล้วก็นี่ครับทางนี้ก็จะเป็น โพสต์ต่างๆที่ จะโพสต์ไว้ในช่อง นะ คุณก็สามารถ ดูลิงก์ได้นี่อันนี้เป็นเพจนะครับเพจ Facebook ของผมกดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้ อ่านี่เพจ Facebook ก็จะโพสต์ทุกอย่างที่อยากจะโพสต์ส่วนมากเป็นลงคลิป ครับก็ นี่ช่องทางการโดเนทครับกดเข้ามาจะมีทางนี้ครับช่องทางการโดเนท สามารถโดเนทผ่านอ่าธนาคาร ก็ได้ อ่าพร้อมเพย์ก็ได้ อันนี้อ่างเปาอะไรไม่รู้ เราได้ทั้งธนาคารและพร้อมเพย์ครับขั้นต่ำสิบบาท นะธนาคารมาถ้าอยู่ในช่วง live stream donate มาคุณก็จะขึ้นหน้าจอหน้าจอ live stream นะครับว่าคุณ donate มา ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ชูปาก มันผ่านไปแล้วมันจบแล้วมันคือคลิปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนี่คือคลิปใหม่ นี่คือคลิป วันที่สิบสี่เดือนสามปีสองห้าหกแปดครับ โอเคก็ไม่มีแล้วละขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันมา ขอให้ไปด้วยกันถึง หนึ่งพัน sub และไปด้วยกันอีกยาวๆ กับผม Dark Heart ผมชื่อการครับ มีเพื่อนอีกสองคนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆคือเจ กระโดง และบางทีก็อาจจะมีคนแจมมาด้วยคือคนอื่นอาจจะแจมมาด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ ขอบคุณครับที่รับชม